สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะก็จะมารีวิวตัวแอปย่อลิ้งก์ได้ตังค์นะคะ แอปนี้ยังจ่ายปกติจ่ายมาหลายปีนะคะ ในปี 2022 เนี่ย ของแอดก็ยังได้เงินอยู่นะ เนี่ยมาดูการจ่ายล่าสุด อันนี้วันที่ 1 มกราก็ได้อยู่ 15 ดอล อันนี้วันที่ 1 เมษาได้อยู่ 14 ดอลนะคะ แล้วแอดก็ไม่ค่อยได้เข้ามาทำย่อลิงก์เท่าไหร่ ช่วงแรกเนี่ยมันรับเงินผ่าน PayPal ได้ใช่ไหม เราก็จะใช้อีเมล แต่ว่าหลังจากที่ PayPal ประกาศไม่ให้ใช้บริการในประเทศไทยช่วงหนึ่งก็ทางเว็บได้มีการถอน PayPal ออก ก็เหลือแค่ Payoneer อะไรเนี่ย ประมาณเนี้ย เนี่ยโลโก้แบบนี้นะคะ แอดก็เปลี่ยนมาเป็นตัวนี้ ซึ่งตัวรับเงินไอ Payoneer เนี่ยมันสมัครไม่ยากนะคะ ทุกคนไปหาสมัครดูได้ หรือสมัครที่ลิงก์ใต้คลิปแอดก็ได้ เดี๋ยวแอดแปะไว้ให้นะคะ ต่อไปมาดูการทำงานของตัวเว็บย่อลิ้งก์กันก่อน มาที่หน้าหลัก อ๋อ ลืมไป ลิงก์สมัครเว็บนี้ก็เดี๋ยวแปะไว้ให้ใต้คลิปเหมือนกันเผื่อใครสนใจนะคะ วิธีง่ายๆเลย ลิงก์อะไรก็ได้เอามาย่อได้หมด แล้วมีคนคลิกลิงก์ที่เราย่อเนี่ย เราก็จะได้ตังค์ มันแค่นั้นเลยค่ะ จะลิงก์อะไรก็ได้นะคะ แต่รู้สึกว่าจะเอาไปแปะใน Facebook ไม่ได้แล้วนะคะ ของแอดเนี่ย แอดแปะใน YouTube นะคะ ก็เลยยังได้ปกติ วิธีย่อเดี๋ยวทำให้ดู อันนี้ลิงก์ IQ Option นะ ทดลอง แล้วก็ copy เอาลิงก์เนี่ย URL ตรงเนี้ยมา จากนั้นก็มาหน้าเว็บนี้นะคะ ก็มาตรงเนี้ยช่องยาวๆเนี่ย กดวางลงไปเลย จากนั้นกดย่อ รอสักแป๊บก็เรียบร้อย กดสำเนาก็คือคัดลอกนั่นแหละ เราก็จะได้
เออ มาอยู่
เราก็จะได้ลิงก์มาแล้วนะคะ จากนั้นเอาไปแปะที่ไหนใน YouTube ก็ได้นะ เดี๋ยวให้ดูว่ามันแปะส่วนไหนของ YouTube ได้มั่ง อันนี้ยกตัวอย่างนะคะ เนี่ยเราจะแปะตรงนี้ก็ได้เนี่ย ตรงรายละเอียดตรงนี้เวลาเราลงคลิป หรือจะแปะคอมเมนต์ตรงนี้ก็ได้นะคะ แปะตรงไหนก็ได้ใน YouTube ได้หมด ไม่รู้ว่าแพลตฟอร์มอื่นยังแปะได้ไหม เพราะว่าแอดมินแปะแค่ช่องทางเดียวคือ YouTube นะคะ โอเค เดี๋ยวนะ หาเว็บไม่เจอ โอเค ทางนี้ อันนี้คือจำนวนของคนที่กดลิงก์ เพราะว่าแอดไม่ได้ทำมานานมาก ไม่ได้ทำมาปีกว่านะคะ ลืมเว็บนี้ไปเลย เพิ่งจะกดเข้ามาดู นี่คือยอดการเรียกดูทั้งหมด จำนวนเงิน เหมือนจะจ่ายขั้นต่ำที่ 10 ดอลหรือเปล่า ถ้าจำไม่ผิดนะคะ ไม่แน่ใจ แต่เท่าที่ดูเนี่ย ไม่ใช่ 10 ดอลนะคะ เหมือนจะเท่าไหร่ก็จ่ายเนี่ย เห็นไหม 5 ดอลก็ยังมี มาดูซิเงื่อนไข ใช้งาน Payoneer อนุมัติแล้ว ตึ๊ดๆๆวงเงินที่ต้องจ่ายได้เมื่อถึงขีดจำกัด 10 ดอลอ๋อ ก็คือต้องได้ถึง 10 ดอลนะคะ ของ Payoneer เนี่ยถึงจะจ่าย แต่ถ้าสมัยแต่ก่อนเป็น PayPal เนี่ย 5 ดอล 6 ดอลก็จ่ายแล้วนะคะ ฉะนั้นก็ทำสะสมเอาไว้ให้ครบ 10 ดอล ตอนนี้เนี่ยล่าสุดได้แค่ 3 ดอลกว่าๆ ก็เหลืออีก 7 ดอลก็ถอนได้ ซึ่งเราไม่ต้องกดถอนไม่ต้องอะไรเลย คือเงินจะเข้าอัตโนมัติ เดี๋ยวให้ดูนะคะว่าเงินเข้า Payoneer จริงไหม นี่นะคะ เห็นไหม จาก adf.ly นี่เสร็จสิ้น 11 ดอล 1 เมษายนนี่คือยอดล่าสุดที่ได้นะคะ ก็ประมาณนี้เนาะ สนใจก็ไปสมัครดูนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย